อดีตโปรดิวเซอร์แฉแหลก หนุ่มกะลา นอกจากเรื่องมือที่ 3 งานวงการเพลงก็ไม่ธรรมดา จากประเด็นสุดร้อนแรง กรณีนักร้องชื่อดังหนุ่มกะลา หรือนพสินแสงสุวรรณได้ออกมายอมรับว่าตนเป็นนักร้องเสียงนุ่มในข่าวคำใบ้ที่ถูกพูดถึงสนั่นโซเชียล โดยเผยว่าตอนนี้ได้แยกกันอยู่กับภรรยาจูนเพ็ญชุลีและเตรียมคุยเรื่องหย่าทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ต่อมาหนุ่มกะลาได้ประกาศตัดความสัมพันธ์ สาวมือที่ 3 พร้อมยืนยันจะดูแลภรรยากับลูกให้ดีที่สุด ด้านภรรยาอย่างจูนเตรียมแท็กทีมทนายความจ่อฟ้องบุคคลที่ 3 เป็นจำนวนเงิน 10 ล้านบาท ซึ่งก็มีคนบันเทิงพากันแสดงความคิดเห็น เกี่ยวกับเรื่องนี้กันอย่างคับคั่งค่ะ ล่าสุดมีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่ง ได้โพสต์ที่อ้างตัวว่าเป็นอดีตโปรดิวเซอร์ของหนุ่มกะลา สมัยเพิ่งเข้าวงการ ออกมาโพสต์เรื่องของนักร้องดัง ที่ไม่ใช่แค่เรื่องมือที่ 3 โดยโพสต์ดังกล่าวเผยว่า ในฐานะที่ดูแลนักร้องดังมานาน ตั้งแต่ไม่มีใครเห็นค่า จนวันที่มีปัญหากับเพื่อนร่วมวง ผ่านความยุ่งยากมาหลายครั้ง จนวันหนึ่งตนกลับไปอยู่ในฐานะเดียว กับสมาชิกในวงเก่าทั้งสองวงที่ผ่านมา รสชาติน้ำตาของผู้ชายตอนแก่เป็นอย่างไร เพิ่งรู้ในคราวนั้น มาถึงวันนี้น่าจะเป็นบทเรียนที่ดีสำหรับเขา โพสต์ต่อมามีใจความประมาณว่า สิ่งที่เห็นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เป็น เรื่องแบบนี้เป็นเรื่องธรรมดาของคนในวงการนี้ ความผิดพลาดนั่นคือตัวจริงของเขาที่เป็น ส่วนในเพลงนั้น คือคุณค่าที่เขาและทีมงานสร้างขึ้น และโพสต์ที่ว่าถูกปลดทั้งหน้าที่และความสัมพันธ์ ตอนนี้กำลังเริ่มต้นชีวิตใหม่ คงต้องรอดูกันต่อไปว่า เรื่องราวจะเท็จจริงมากน้อยขนาดไหน และจะเป็นอย่างไรต่อไปค่ะ